จากข้อห่วงกังวลของพี่น้องประชาชนชาวแม่เมาะ บนเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้เสีย ในโครงการขยายกำลังการผลิตโรงไฟฟ้าทดแทนโรงไฟฟ้าแม่เมาะเครื่องที่ 4-7 ที่เสนอแนะเกี่ยวกับการปรับปรุงพื้นผิวจราจร บริเวณสามแยกไฟแดงทางเข้าบ้านใหม่มงคล หรือบริเวณเนินไส้กรอก ที่มีสภาพชำรุดจากรถบรรทุกขนาดใหญ่ และการใช้งานมาเป็นระยะเวลานาน จึงเกิดเป็นโครงการพัฒนาทางหลวง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรและการขนส่ง กิจกรรมยกระดับมาตรฐานและเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงหมายเลข 1348 ทางเข้าโรงไฟฟ้าแม่เมาะ โดยเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2563 กฟผ.ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ อุดหนุนงบประมาณแก่กรมทางหลวง เพื่อสนับสนุนเงินจำนวน 25 ล้านบาท และได้มอบงบประมาณดังกล่าวเมื่อเดือนพฤษภาคม 2564 ให้แก่แขวงทางหลวงลำปางที่ 1 กรมทางหลวง เพื่อนำไปปรับปรุงทางหลวงหมายเลข 1348 ทางเข้าโรงไฟฟ้าแม่เมาะ ช่วงบริเวณสามแยกทางเข้าบ้านใหม่มงคล ตำบลแม่เมาะ หรือเนินไส้กรอก ระยะทาง 600 เมตร ให้เป็นพื้นถนนคอนกรีต และขยายไหล่ทางจราจร พร้อมติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย
ตอนนี้เราได้ก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับทั้งหมดนะครับ ซึ่งจากสภาพที่เห็นก็คือตอนนี้การจราจรสามารถผ่านได้อย่างดีนะครับ ตอนนี้คือสภาพหน้างานทุกอย่างแล้วเสร็จ ส่วนที่เหลือก็จะมีบางส่วนที่ว่าเรามองเห็นเล็งถึงความไม่ปลอดภัย ทางแขวงก็จะหาอุปกรณ์เพิ่มเติมมาติดตั้งนะครับ ระยะทางในเส้นทางนี้มันมีระยะทางตั้ง 17 โลนะครับ ตอนนี้เราก่อสร้างไปแค่ประมาณ 1 กิโลนะครับ ส่วนที่เหลือทางกรมทางหลวงเราก็จะพยายามของงบประมาณในการก่อสร้างส่วนที่เหลือในปีถัดๆไปนะครับ ก่อนการก่อสร้างในถนนช่วงนี้มันเป็นเนินที่มีรถใหญ่วิ่ง ก็จะเกิดร่องล้อนะครับ ลึกแล้วก็ส่งผลต่อการจราจรว่ายิ่งรถเล็กอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับทีนี้เราได้แก้ไขได้รับงบมาก็เปลี่ยนผิวจราจรเป็นถนนคอนกรีตนะครับในมีความกว้างข้างละ 2 เลนไหลกว้าง2.50 เมตรทำให้การจราจรคล่องตัวและมีไฟแสงสว่างตลอดเส้นทางฝนตกหรือว่าอะไรเงี้ยถนนคอนกรีตก็จะไม่ลื่นนะครับ
ปัจจุบันแขวงทางหลวงลำปางที่ 1 ได้ดำเนินการปรับปรุงเสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยก่อสร้างพื้นผิวจราจรเป็นคอนกรีตขนาด 4 ช่องจราจร ขยายไหล่ทางกว้างข้างละ 2.50 เมตร พร้อมเตรียมติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย อาทิ ไฟฟ้า แสงสว่าง ป้ายจราจร และอุปกรณ์นำทาง ซึ่งการปรับปรุงถนนเส้นทางดังกล่าว ถือเป็นผลจากกระบอกเสียงของชาวแม่เมาะ บนเวทีรับฟังความคิดเห็นนำมาสู่การดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ร่วมกันขับเคลื่อนตามกระบวนการเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของผู้ร่วมทางทุกคน
ก่อนก็มันก็ลำบากนะ
มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
เกิด
เพราะว่ารถหนักมันขึ้นเนาะมันทำเป็นมันเป็นคลื่นอ่ะ มันเป็นลอนลอนรถหนักมันเหยียบแล้วมันเป็นลอนเป็นคลื่น แต่ช่วงที่ทำเสร็จมานี่ก็ยังไม่เกิดยังไม่มีอุบัติเหตุนะ รถลาก็คล่องดีอ่ะ
รถก็ไม่ติดไม่ขัด
ก็สะดวกสบายลูก ก็ดีขึ้นอีกนะดีขึ้นนะลูก
แต่ป้าสมัครป้าจะไปตั้งรถทีบเอามันสะดวกที่เขาบ้านเขาอยู่ข้างนี้เลย